พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับ มาพบพ้อหนุ่มอ้วนกินแซ่บอีกคือเก่านะครับ พี่น้องเฮาชาวยูทูบนะครับ บ่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยเฮาหรือว่าต่างประเทศทั่วโลกนะครับ มื้อนี้หนุ่มอ้วนกินแซ่บจะพาพี่พาน้องเฮามากินนะครับ กุ้งแช่น้ำปลานะครับ พี่น้อง นี่ครับ กุ้งกิโลหนึ่งนะครับ แช่น้ำปลา โอ้ย หนุ่มอ้วนแช่โซดาซะก่อนนะครับ พี่น้อง หนุ่มอ้วนก็จะน้ำจิ้มราดนะครับ นี่ครับ ตำลงมา นี่น้ำจิ้มแช่น้ำปลาเนาะพี่น้อง กุ้งแช่น้ำปลา โอ้ย นี่ครับ จัดห้องกระเหลียวมาหันนะครับ นี่พี่น้อง หนุ่มอ้วนใส่พริกขี้หนูตำนะครับ พี่น้อง นี่ครับ พริกขี้หนูน้อยๆ นะครับ พริกขี้หนู พริกขี้หนูสวนนะครับ พี่น้อง ตำ สีเขียวแต่ว่าโอ้ เผ็ดจัดจ้านขนาดนี้ครับเนี่ย บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้อง หม่องเก่า ติโถ ติโถ ปาดติโถ เอาใส่ ตักใส่ ตักใส่ นะครับ กุ้งแช่น้ำปลานะครับ พี่น้อง อ้าว เทใส่เลยบาดนี้ <laughs> อ้าว นี่ บ่บาดนี่ ปาดติโถ ล้างโซดานะครับ แช่โซดาไว้สักวันพี่น้อง จนกุ้งขาวเปิ้นๆ <laughs> เอา นี่ครับ ปาดติโถ น้ำลายแตกพี่น้อง <laughs> นี่ ของแก่คาวก่อนพี่น้องเอ้ย จักหน่อยเนาะพี่น้อง บอกสองสาวจักหน่อย บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ คิดอยากมื้อนี้ ลงทะเลอีกจักมื้อก่อนพี่น้อง <coughs> ขออภัยครับ มา มา มาพี่น้องมา ผักแกล้มมะกับมันก็มีนะครับ สลัดนะครับ สลัดกรอบ มะระจีน กัดยาวๆ โลด กับบักแตงอ่อนๆ นะครับนี่ มา มาพี่น้องมาบัดนี้ โอ้ เมียงเอาเลยบัด นี่ครับ พี่น้อง เนื้อกุ้งหวานจ่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย ครับ กุ้ง เนื้อขาวๆพี่น้อง เนื้อกุ้งหวานดีๆพี่น้องหวานคัก ครับ กุ้ง1 กิโลนะพี่น้อง <laughs> สิเบิดบ่เหมือน เผ็ด พริกขี้หนูสวนนะพี่น้อง โอ้หวาน เนื้อกุ้งหวานจ่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย กินยากมันเนี่ย กุ้งแช่น้ำปลาเป็นพี่น้อง บรรยากาศดีดีมันเนี่ย ลมอ้อยๆนะครับพี่น้อง เนื้อกุ้งเด้งๆเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ สดๆเลยพี่น้อง สลัดกรอบๆ คำยังไงบวมๆ <laughs> สด โอ้แซ่บ น้อง อย่างเบิ้ง <laughs> ครับ กุ้งเนื้อหวานอีหลีนะพี่น้อง น้ำราดก็โอ้เข้มข้นแห้ง คัก เผ็ดเปรี้ยว เผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ น้ำยำน้ำ ตำราดกุ้งแช่น้ำปลา สูตรน้ำหวาน กัดมาละเข้าไป เข้ากันเนี่ย ครับ แซ่บ ตัวกุ้งนะครับพี่น้อง สดๆเด้งๆเลยนะครับ แครอทนะครับ ครับ แช่คำละสองตัว ครับพี่น้อง โอ้ คัก แซ่บ เผ็ดแล้วพี่น้อง <laughs> พริกขี้หนูเนาะ มื้อนี้หนุ่มอ้วนมีแนวมาต้อนพี่ต้อนน้องกับกุ้งแช่น้ำปลานะพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องเฮากินนะครับพี่น้องเนาะ คักอีหลี แซ่บ ครับ กุ้งกิโลหนึ่งพี่น้อง ครับ ไปกินหนูสวนน้อยๆ นะครับ <laughs> เผ็ดครับ ใส่ทั้งช้อนทั้งมือเบิ่งมันก็นะ คำใหญ่ๆ คำตาสวดเด้อพี่น้อง ป๊าดติโต กุ้งแช่น้ำปลาแม่งคือแซ่บแท้พี่น้อง เนื้อหวานจ่อยๆ เลย เผ็ดนำ <laughs> เผ็ดมันยังแสบมันยังซวงพี่น้อง มะระจีน เหลาเลย คักคักคักโอ้แซ่บ คำใหญ่ๆเลยสามตัว หวานจ่อยๆเลยพี่น้อง หนุ่มอ้วนสิมักโซดาซะก่อนนะพี่น้อง มักโซดาแล้วน้ำแข็งใส่นะครับ มันจะเฮ็ดให้เนื้อกุ้งนี่ หวานและกรอบนะครับ เด้ง เดี๋ยวบ่มีกลิ่นคาวเลย เบิ่งเนื้อกุ้งครับพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ คักคักแซ่บ ป๊าดติโถ่ ครับ สดสด คักดี เบิ่งหน้าพี่น้อง <laughs> พริกขี้หนู ครับ เผ็ด คำละสองตัว เผ็ดแห้ง <laughs> ลงทะลักลงมานำ <coughs> ขออภัยครับพี่น้อง แซ่บ หนุ่มอ้วนยังเผ็ดยังสดเลยพี่น้องเอ้ย หน้าแดงเบิดพี่น้อง <laughs> แซ่บอีหลี มะระจีน มะระอ้วน <laughs> ผักสลัดต้นน้อยๆก็ กรอบดีขนาดได้พี่น้อง แซ่บครับ เอา ขอโทษขออภัยนะครับ เสียง <laughs> เครื่องบินพี่น้องเวลาเพิ่น เด้อมากินกุ้งแช่น้ำปลานำกัน <laughs> ครับ แซ่บหวาน พริกขี้หนูนี่จะเผ็ดกว่าพริกบ้านเฮานะครับ เรียกพริกขี้หนู <laughs> แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย คิดอยากนำ กุ้งโลหนึ่งพี่น้อง คัก คำสุดท้าย โอ้ เผ็ดแฮงพี่น้องเอ้ย ใครอยู่พี่น้องเอ้ย ถ่ายจนเกือบจบแล้ว เหลือคำสุดท้ายพี่น้อง กล้องมันตัด <laughs> ก็จะโอ้ยนะครับ มาพร้อมบรรยากาศ ตรงไฮ่ตรงนาคือเก่าพี่น้อง หม่องเก่านะครับ เวลาเก่า โอ้ย คักอีหลีพี่น้อง แซ่บ หนุ่มอ้วนก็บ่มีหยังมาต้อนพี่ต้อนน้องนะครับ มีแต่แนวแซ่บๆนะครับ มาต้อนพี่ต้อนน้องนะครับ ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัด ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนะครับ หนุ่มอ้วนก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมหนุ่มอ้วนนะครับ บรรยากาศแบบบ้านๆเฮาเนาะครับพี่น้อง โอ้ย คัก แซ่บ เผ็ดพี่น้อง <laughs> เผ็ดจนไห้ โอ้ย คักอีหลีนะครับ เอา หนุ่มอ้วนก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ทุกการรับชม ทุกการติดตามนะครับ หนุ่มอ้วนกินบ่คล่องบ่งาม หนุ่มอ้วนก็ขอโทษขออภัยนะครับ ถ้าเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มอ้วนกินแซ่บ จะพาพี่พาน้องเฮากินอีหยังนะครับ ฝากแหน่เด้อครับ ฝากพี่น้องเฮานะครับ ถ้ามาคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หนุ่มอ้วนกินแซ่บ ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้หนุ่มอ้วนกินแซ่บก็ขอลาพี่ลาน้องเฮาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ กราบสวัสดีครับ